สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ Kru Sunny มา ช้านิดนึงนะคะ ตั้งใจไว้จะ9โมงทีไรก็เลททุกทีนะคะ ค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ใครที่ ผ่านเข้ามานะคะ ทักทายกันได้นะคะ วันนี้ Kru Sunny นะคะ อิงแลนด์นะคะ ก็มาแบ่งปัน ความรู้เช่นเคยค่ะ ของเรื่องเลขจักรวาลนะคะเดี๋ยววันนี้ฟังเพลงกันก่อนนะคะ ใครเข้ามาแวะเข้ามาฟังได้ค่ะ ใครที่ ฟังจากหลายๆอาจารย์หลายๆครูนะคะ ก็เอามาเป็นความรู้ได้ค่ะ วันนี้ครูมาพูดเรื่อง มาทำความเข้าใจของพลังเลข 111 ค่ะ เดี๋ยวครูขอแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ ฟังเพลงกันแป๊บหนึ่งค่ะ ครั้นที่รู้
I hear her voice in the morning hour. She calls me. The radio reminds me of my home far away. Driving down
จริงๆแล้วเนี่ยเลขจักรวาลเนี่ยนะคะ คือศาสตร์ของกฎไพ่ยิปซีหรือว่าการดูดวงเนี่ยเขาก็นำเลขเนี่ยไปใช้กันนะคะ เลขตัวเลขนะคะ เพราะว่า ตัวเลขเนี่ยมีพลังนะคะ มีพลังอยู่ที่ตัวเลขของเขาอยู่แล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวครูจะมาพูดรายละเอียดอีกทีนะคะ ฟังเพลงกันไปก่อนนะคะ รอใครๆเผื่อใครเข้ามาฟังสดนะคะ เมื่อวานนะคะ ถ้าใครติดตามนะคะ ครูก็พูดเรื่อง ตัวเลข 1111 นะคะ แล้วก็พอดีมีข้อความมาถามนะคะ เรื่องว่าแล้ว 111 อ่ะจะเหมือนกับ 1111 ไหมนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาพูดรายละเอียดกันนะคะ
Take me home down the country road.
ค่ะ เพลงก็จบแล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ที่อังกฤษตอนนี้ก็ประมาณ 9 โมงกว่านะคะ วันนี้แดดไม่มีเลยค่ะ แล้วก็
Is it really possible to grow your business?
เอา ปิดก่อนนะคะ วันนี้ฝนตกแต่เช้าเลยค่ะ เมื่อวานเนี่ยแดดออกดีมาก แต่ช่วงนี้ที่อังกฤษก็เป็นหน้าร้อนนะคะ มีดอกไม้ขึ้นสวยงามนะคะ แล้วก็ตามบ้านเรือนนี่เขาก็มีสวนมีปลูกดอกไม้ อังกฤษช่วงหน้าร้อนนี่สวยงามค่ะ สวยงามแล้วก็ถ้าใครหมดโควิดนะคะ มาเที่ยวอังกฤษเลยค่ะ อยู่ยุโรปนี่สถาปัตยกรรมสวยงามนะบ้านเรือนสะอาด ก็ไม่ทราบว่าโควิดจะหมดไหมนะ แต่ว่าเราคิดว่าทุกคนมีภูมิต้านทานกันแล้วนะ ที่จะต่อสู้หรือว่าอยู่กันไปพร้อมกันกับโควิดได้นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยค่ะนะคะ วันนี้นะคะครูจะมาพูดถึงพลังมาทำความเข้าใจของพลังของตัวเลข 111 นะคะ 111 คือก็อย่างแรกก็ขอแสดงความดีใจกับคนที่เห็นเลขจักรวาลนะ คือ 111 นะคะ เมื่อวานครูสวัสดีนะคะ คนที่เข้ามาฟังสดนะคะ ทักทายกันได้ค่ะ Kru Sunny อิงแลนด์นะคะ ไลฟ์สดจากประเทศอังกฤษนะคะ ก็มาสายนิดนึงนะคะ ตามที่จ้างจาไว้ว่าจะ 9 โมงเช้า วันนี้ก็มาเลทนิดนึงนะคะ ก็ก่อนอื่นก็กลับไปที่ดีใจนะคะ ดีใจกับคนที่เริ่มเห็นเลขจักรวาลนะคะ ครูเองเนี่ยมาเห็นเนี่ยเมื่ออายุมากแล้วนะ แล้วก็ก่อนที่จะมาสนใจเรื่องกฎแรงดึงดูด หรือเข้ามาถึงจิตวิญญาณเนี่ย เพราะว่าเราเจอความทุกข์ต้อน เรามีวิกฤตในชีวิต เราก็เลยหันมาสนใจเรื่องกฎแรงดึงดูด เรื่องจิตวิญญาณ เรื่องศิลปะการใช้ชีวิต ใช้ชีวิตยังไงให้มันมีความสุขได้ เราอยู่กับความทุกข์ได้ ไอ้สิ่งที่เราเป็นความทุกข์อะเรามองเป็นบวกได้นะคะ แล้วกูก็เข้าใจอะไรมากขึ้นนะ แต่นี้กลับมาเรื่องตัวเลข เมื่อวานครูพูด 1111 4 ตัว พอดีมีคน inbox เข้ามาถาม Kru Sunny ว่าถ้าหนูเห็น 111 เนี่ย มันจะเหมือนกับ 1111 ไหมนะคะ วันนี้ครูก็เลยบางคนก็อาจจะทราบแล้วนะ แต่ว่าก็เลยจะหยิบตรงนี้มาพูดเลยว่า 111 คล้ายกัน แต่ก็ไม่เหมือนกันทุกอย่างนะคะ เพราะว่าพลังตัวเลขเนี่ย เลข1เนี่ย เป็นเลขที่เป็น master number เลยนะคะ ในภาษาอังกฤษจะเขาเรียกว่า master number และยิ่ง ขยายไป4ตัวเนี่ย1 1 1 4ตัวพลังงานก็จะเยอะ แต่ถ้า3ตัวพลังงานก็จะน้อยหน่อยนะแต่ความหมายเนี่ยมันก็ จะคล้ายกันนะคะคือตัวเลขเนี่ยจักรวาลเนี่ยถ้าเราเห็นนะมาบอกให้เราตื่นรู้นะมาบอกให้เราตื่นรู้แล้วก็มาบอกเราว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ณตอนนี้นะคือสิ่งที่ใช่ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรทำตอนนี้ คุณมาถูกทางแล้ว และจักรวาลก็มาบอกคุณเลยว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ จักรวาลน่ะคอยช่วยเหลือคุณอยู่ แต่คุณน่ะอยู่ในกายเนื้อในร่างกายมนุษย์ นะ คุณ ต้องลงมือทำด้วยต้องมี action นะ จักรวาลสามารถที่จะดลบันดาลเขาเรียกอะไรนะสถานการณ์ผู้คนสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้ แต่คนสำคัญที่จะเสกสร้างทุกอย่างได้ก็คือตัวเรา นะ เราต้อง stay positive มีความคิดบวกนะมีความคิดบวกเพราะว่าเลข111เนี่ยเมื่อเราเห็นแล้วเนี่ย จักรวาลนะมา confirm เราว่าตอนนี้จิตวิญญาณของเราเนี่ยมีความเข้มแข็งมาก มีพลังในการที่จะดึงดูดสิ่งและดีและสิ่งไม่ดีในเวลาอันรวดเร็ว ฉะนั้นให้ระวังความคิดของเรา ว่าถ้าเราคิดดีเราจะดึงสิ่งดีๆเข้ามาเลยนะ พยายาม คิดสิ่งดีๆและอวยพรให้คนที่อยู่ใกล้ชิด มีความสุข นะมั่งคั่งร่ำรวยเราก็จะมีจิตที่มั่งคั่งร่ำรวยเช่นกันแต่ถ้าเรามีความอิจฉาริษยามีความโกรธแค้นเคืองไม่ให้อภัยใครเราก็จะได้คนที่คล้ายกันเข้ามานะฉะนั้นเนี่ย จงระวังความคิดของตัวเองนะแล้วการที่เห็นเลข111เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จเลย111เนี่ยจักรวาลมา confirm ว่าให้เราเนี่ยอยู่ในแดนบวกให้ได้มากที่สุด แล้วเชื่อใจในจักรวาล แล้วลงมือทำไม่ว่าความฝันของคุณจะเป็นอะไรนะคุณอยากจะเป็นมหาเศรษฐีคุณอยากจะประสบความสำเร็จในธุรกิจออนไลน์คุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตคู่คุณอยากจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ Stay positive คิดบวกแล้วลงมือทำ111จักรวาลมา confirm แล้ว แล้วการเห็นของคุณเนี่ย ต้องเห็นโดยบังเอิญ แล้วก็ต้องเห็นมากกว่า1ครั้งนี่ครูจะมาโชว์ให้นะว่าอาทิตย์นี้ครูเห็นบ่อยมาก <coughs> นะนี่นะคะเป็นใบเสร็จ ครูเอารถไป ซ่อม ไปเช็คนะคะเอาไปเช็คเหมือนว่า body ของรถน่ะ นะ เนี่ยถ้า แต่มันก็กลับหัวกลับกันนะจะเป็น currency ก็คือเป็นเงินปอนด์นะแล้วก็มีเลข111นะ เนี่ย เห็นบ่อยนะคะเห็นบ่อยอาจจะเป็นนาฬิกาบอกเวลาก็ได้นะคะ แต่อันนั้นจะต้องเป็นดิจิทัลไม่ใช่24 hour นะจะเป็นบ่ายโมง11นาทีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าจะมาเป็นแบบนี้นะคะในรูปบิลใบเสร็จนะเห็นชัดไหมคะ เนี่ยนะคะ จะเป็นรูปเงินปอนด์นะแล้วก็111นะเอาให้เห็นชัดเลยนะคะแต่ว่าอยู่ในกล้องอาจจะกลับหัวกลับข้างกันนะคะ ค่ะครูเห็นบ่อยมากนะคะแล้วคนที่เห็นเลข111เนี่ยนะ คุณเป็น light worker Light worker เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือคุณเป็นแสงสว่างให้ผู้คน คุณมีพรสวรรค์ นะคุณมีความเป็นผู้นำเลขหนึ่งตัวเดียวเนี่ยก็หมายถึง leadership หมายถึงความเป็นมีความทะเยอทะยาน มี ความอดทนเป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำมีความเป็น inspiration มีแรงบันดาลใจ แล้วก็มีพรสวรรค์ในตัวเองมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ เป็นคนที่ชอบทำอะไรด้วยตัวเองเป็นคนที่ทะเยอทะยานมีความเป็นผู้นำสูง แต่คุณน่ะไม่เคยรู้ก็ได้ว่าคุณมีสิ่งตรงนี้ คุณมีพรสวรรค์นะตอนนี้เนี่ยการเป็น light worker เป็นแสงสว่างให้ผู้คนน่ะ คุณเอาสิ่งที่คุณรู้เนี่ยออกไปเผยแผ่ ออกไป สร้างแรงบันดาลใจ หรือไปแบ่งปันผู้คนนะอย่างคุณทำอาหารเก่งเนี่ย การทำอาหารเก่งหรือสูตรต่างๆเนี่ยมันเป็นพรสวรรค์นะไม่ใช่ว่าทุกคนทำอาหารได้เก่ง สมมตินี่คือเคสสมมติให้ฟังนะสมมติถ้าคุณทำอาหารเก่งคุณไปเผยแพร่ได้เลยนะ ทำสอนอาหารหรือว่า สอนทำอาหารหรือว่ามาทำช่อง YouTube นะหรือออกมาพูด ให้ความรู้นะว่า ingredient ทำอาหารตรงนี้ได้ประโยชน์อะไรยังไงนะคนที่เขารับฟังได้ความรู้ค่ะ แล้วก็มันจะคือตะเกียงแสงสว่างเนี่ยจุดดวงเดียวสว่างไปถึงห้องนะเขาถึงเรียกว่า light worker คนคนเดียวอะแต่เปลี่ยน คนทั้ง ได้มากมายอ่ะเหมือนแสงสว่างนะคะลองคิดดูแสงสว่างตะเกียง หรือว่าไฟหลอดเดียวอ่ะไฟดวงเดียวอ่ะสว่างไปทั่วห้องนะแล้วคุณคิดดูถ้าคุณเป็น light worker สามารถจะช่วยคนทุกคนให้มีแรงบันดาลใจ หรือช่วยถ้าคุณทำงานออนไลน์ช่วยเขามีอาชีพ ช่วยเขามีชีวิตที่ดีขึ้น คุณเป็นผู้นำ ที่ทำให้ทีมของคุณประสบความสำเร็จ นะอันนั้น ก็เป็นแสงสว่างให้ผู้คนแล้วค่ะนะคะฉะนั้นเนี่ยเลข111นะ จักรวาลมาสื่อสารกับคุณ confirm ว่าคุณทำอะไรตอนนี้ คุณเป็นใครคุณทำอะไรอยู่ คุณมีความรู้สึกยังไงกับสิ่งที่คุณทำอยู่ถ้าคุณรู้สึกดี นะรู้สึกว่า มีความสุขกับสิ่งที่คุณทำต่อไปนะหรือสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้เมื่อระหว่างที่คุณเห็นเลข111อ่ะ Kru Sunny เชื่อว่าคุณได้เริ่มงานใหม่หรือทำอะไรใหม่ๆแต่คุณยังไม่แน่ใจ ว่ามันจะสำเร็จหรือมันจะไปได้ดีไหม และคุณก็มาบังเอิญเห็นเลข111นั่นแหละค่ะจักรวาลมา confirm มาคุยกับคุณแล้วค่ะว่า สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนเนี้ยมันใช่แล้วนะทำต่อไปเลยเดินต่อไปเลยนะ คือบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถจะสื่อสารกับใครได้นะคะแม้แต่เพื่อนหรืออะไร บางทีเนี่ยเราคิดว่าเรามีเพื่อนสนิทแล้วนะแต่บางครั้งเราก็ไม่ได้คุยไม่ได้ทุกเรื่องนะคะฉะนั้นเนี่ยสวัสดีค่ะคุณ พี่ปอใช่พี่ คุณอะไรนะพี่ปอพรพี่พลเดี๋ยวลืมชื่อเจลืมชื่อเล่นขอบคุณที่เข้ามาฟังนะคะคือวันนี้พูดถึงเรื่อง111นะคะก็เลยสะดุดเลยนะคะว่า จักรวาลเนี่ยพี่ป้อม สวัสดีค่ะก็มาทันค่ะก็พูดเรื่อยๆนะคะพูดไปเรื่อยๆค่ะก็คือ จักรวาลเนี่ยมาสื่อสารกับเราทางตัวเลขนะคะ111เนี่ย ถ้าใครเห็นก็ คือย้อนไปอีกทีนะคะว่าใครเห็นน่ะโชคดีค่ะอย่างอื่นก็ขอดีใจแล้วก็กับคนที่เห็นด้วยนะคะอ๋อพี่ป้อมจากสิงห์บุรีโอ้โห ออนไลน์มาจริงๆนะคะออนไลน์แล้วก็ตอนนี้ก็ Kru Sunny ก็พูดจากอังกฤษนะคะเราสื่อสารกันได้โอ้ดีใจจังค่ะก็คือ11นะคะดีใจด้วยนะคะทุกคนใครที่เห็นเลข111นะคะดีใจด้วยค่ะเพราะว่าจักรวาลมา confirm นะคะมา confirm ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ คือสวัสดีค่ะน้องอัญชันนะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่คุณก็อาจจะยังไม่แน่ใจว่าเอ้ยสิ่งที่ทำอยู่มันใช่ไหมเวลาคุณเห็น111เนี่ยจักรวาลมา confirm นะคะว่า สิ่งที่คุณทำอยู่นะตอนนี้เป็นสิ่งที่ใช่ ให้พัฒนาต่อไป แล้วเรียนรู้และทำต่อไป แล้ว สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยจะประสบความสำเร็จแน่นอน 111คือจิตของเราเนี่ย เป็นพลังบวกมากแล้วนะคะแล้วก็มีจิตวิญญาณที่เชื่อมกับจักรวาลนะ และตอนนี้เนี่ยจักรวาลก็จะมา confirm เลยว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันใช่ แล้วก็สิ่งที่เราทำอยู่จะประสบความสำเร็จนะตอนนี้ใครที่เห็น111เนี่ย มั่นใจเลยค่ะว่าเดี๋ยวนี้จะมาโชว์นิดนึงนะคะนี่เมื่อกี้โชว์ไปแล้วนะคะนี่ Kru Sunny เห็นทั้งอาทิตย์เลยนะตอนนี้ เห็นไหมคะอันนี้จะมาในใบเสร็จค่ะ จะมาในใบเสร็จ เป็นรูปเงินปอนด์นะแล้วก็111นะคะบางครั้งเนี่ยการเห็นเนี่ยจะมาในรูปใบเสร็จนะคะหรือว่าจะมาในรูป เรื่องเวลานะคะขอบคุณมากค่ะที่ชมว่าน่ารักนะคะแต่ว่า น่ารักแล้วก็ ขอให้มีความฉลาดนะคะมีความจำดีนะคะคือสิ่งสำคัญนะคะขอบคุณมากพี่ป้อมก็ขอให้ประสบความสำเร็จในธุรกิจที่ทำนะคะเพราะว่า111เนี่ยใครเห็นเนี่ยโชคดีนะคะ take action แล้วก็การเห็น11เนี่ย1เนี่ยเลข1มีความเป็นผู้นำ มีความทะเยอทะยานมีคนที่มีความอดทนสูงมีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้ว111เนี่ยจักรวาลเนี่ยมาสื่อสารเลยว่าคุณสามารถที่จะเป็น light worker ได้นะคะในภาษาอังกฤษ light worker ก็คือคุณเป็นตะเกียงคุณเป็นแสงสว่างให้ผู้คนได้นะคะตะเกียงอันเดียวแต่สว่างไปทั้งห้อง นะคุณสามารถจะช่วยเหลือคนได้นะคะไม่ใช่คนคนเดียวนะไฟดวงเดียวสว่างไปทั้งห้องคิดดูสิคะถ้าคุณทำงานออนไลน์ คุณสามารถจะนำทีมนะช่วยเหลือคนในทีมทุกคนนะให้เขาลุกขึ้นได้ให้เขามีรายได้ได้ นะคะคุณเป็นผู้นำโดยแท้111เนี่ยนะจักรวาลเนี่ยมาทำงานคู่กับคุณ คุณเป็นกายมนุษย์จักรวาลเนี่ยมาทำงานคู่กับคุณเลยค่ะ แต่จักรวาลเนี่ยมาไม่ได้เขาก็มาในร่างกายมนุษย์นะคะใครที่เห็นเลข11เนี่ยนะคะคือทำงานคู่กับจักรวาล มาทำงานด้วยกันนะคะ Kru Sunny ก็ทำงานคู่จักรวาลค่ะมาแบ่งปันมาเป็นแรงบันดาลใจนะคะครูก็พัฒนาตัวเองไปทุกวันค่ะเรียนรู้ทุกวัน กฎแรงดึงดูดนะเอาหนังสือมาอ่านเอาเทคนิคการ exercise ว่าเราจะมาทำยังไงนะตัวเองก็ต้องพัฒนาตัวเองตัวเองก็ต้องเป็นแบบอย่างให้ทุกคนเห็นนะคะว่า เราจะต้องทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จถ้าวันหนึ่งครูถูกลอตเตอรี่ได้เงิน112 ปอนด์ที่อังกฤษเนี่ยครูคงดังเป็นพลุแตกนะคะเพราะครูทำสำเร็จค่ะแต่ตอนนี้ก็ยังเสกยังสร้างอยู่ค่ะเราก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะก็ต้องเป็นตัวอย่างไปนะคะทุกก้าวแรกทุกคนต้องมีก้าวแรกค่ะ Kru Sunny ก็มีก้าวแรกพี่ป้อมก็มีก้าวแรก พี่ป้อมเห็นทุกวันอุ้ยดีใจด้วยค่ะแสดงว่ามีพลังงาน วิจิตวิญญาณ เรื่องกฎแรงดึงดูดเริ่มมีความสนใจแล้วนะคะให้อยู่ในแดนบวกเยอะๆนะคะพี่ป้อม แล้วก็เอา exercise นะคะ คิดบ่อยๆพูดถึงบ่อยๆนะคะในสิ่งที่ต้องการจะดึงดูดนะแล้วก็พี่ป้อมจะได้ดึงดูดสิ่งนั้นๆเข้ามาได้โดยง่ายเพราะว่าคนที่เห็น111หรือเห็นเลขจักรวาลเนี่ย คือพลังเนี่ยพลังจิตเนี่ยจะเชื่อมต่อจากจักรวาลได้แล้วค่ะแล้วเราจะดึงดูดสิ่งต่างๆได้ง่ายฉะนั้นเนี่ยพยายามรักษาจิตให้อยู่ในแดนบวกมากที่สุด อย่าโกรธง่ายถ้าโกรธก็ให้หายไว อย่าไปเกลียดใครนานนะคะอย่าไปอิจฉาใครนานอะไรประมาณนี้นะคะให้ตัดไวๆให้ตัดออกแล้วก็มาคิดบวกให้เยอะๆนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างคือ กฎแรงดึงดูดเนี่ยมีคนที่ออกมาแบ่งปันเยอะมากนะคะและใครถูกจริตอาจารย์คนไหนเอาความรู้ของแต่ละท่านเนี่ยมาเชื่อมกันนะคะเอามาเชื่อมเพราะว่าทุกคนมีเทคนิคในการสอนการบอกเนี่ยต่างกันนะคะเราถูกจริตท่านไหนเนี่ยนะคะเอามา adapt ใช้กับตัวเองนะคะทุกคนเนี่ยมีเขาเรียกอะไรนะมีความปรารถนาดีในการแบ่งปันค่ะ แล้วก็ใช่ค่ะคิดบวกเยอะๆค่ะการคิดบวกไม่เป็นอันตรายต่อตนเองแล้วก็ไม่เป็นอันตรายของกับผู้อื่นนะคะพลังบวกนี้นะคะจะส่งต่อไปถึงทุกคนนะคะคือ วันนี้นะคะ Kru Sunny ก็จะมาช่วงอาทิตย์นี้นะคะจะมาแบ่งปันเลขจักรวาลนะจาก 11 2 2 2 3 3 ถึง 999 นะใน 3-4 วันนี้ให้จบนะคะก็วันนี้ก็มาแบ่งปันเลข 111 นะคะนะอย่างเมื่อวานเนี่ยแบ่งปันไปแล้วนะคะ14 ตัว ก็พอดีมี คนทักมาว่าแล้ว 111 เนี่ยมันจะคล้ายกับ 1111 ไหมนะคะมีความคล้ายกันนะคะแต่แล้วก็ คือพลังของเลขเนี่ยมันอยู่ที่พลังการเพิ่มนะคะยิ่งเพิ่มมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งเป็นการ บวกหรือว่าตอกย้ำว่าพลังของความหมายของเลขนั้นๆเนี่ย มันมีพลังมากแค่ไหนนะเลขหนึ่งก็คือการทำงานการเป็นผู้นำ การใช้ชีวิตนะการที่จะประสบความสำเร็จเลขหนึ่งนี่ก็คือ เป็นการเป็นเขาเรียกอะไรอะการเป็นหนึ่งเลยอะในอาชีพนั้นๆไม่ว่าจะทำอะไร หรือแม้แต่ เรื่องความรักนะคะแต่ เลขหนึ่งเนี่ยจะเน้นเรื่องการทำงานการประสบความสำเร็จนะส่วน เลข2เนี่ยเดี๋ยวครูจะมาพูดพรุ่งนี้นะคะตอง2ตอง3ตอง4เนี่ยจะพูดควบไปให้จบภายในคลิปเดียว แล้วก็ 2-3 วันนี้จะให้จบ เลข ตอง2ถึงตอง9นะคะใครที่สนใจเรื่องศาสตร์ตัวเลขเดี๋ยวมาฟังกันนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ป้อมนะคะที่เข้ามารับฟังนะคะขออวยพรให้น้องป้อมน้องอัญชันนะคะที่เข้ามาฟังสดแล้วก็ ทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาฟังย้อนหลังนะคะ Kru Sunny ก็ มาให้ความรู้จะมาให้ความรู้ทุกๆวันนะคะเรื่องวันนี้อาทิตย์นี้ก็จะมาให้ความรู้เรื่องศาสตร์ตัวเลขค่ะเรื่องเลขจักรวาลนะคะแล้วก็ตัวเลขเนี่ยอยู่ใกล้เคียงเรามากที่สุดนะ แล้วการเห็นนะถ้าเราเห็นโดยบังเอิญเนี่ยคือสิ่งที่ใช่ค่ะอย่าไปตั้งใจเห็นนะคะอันนั้นมันไม่ใช่การสื่อสารจากจักรวาลค่ะ ต้องเป็นการเห็นโดยบังเอิญนะคะค่ะ โอ้52ยังเด็กอยู่เลยยังเด็กอยู่เลยค่ะยังหน้าเด็กก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆใช้นี่เองนะคะ ค่ะก็ อวยพรนะคะขออวยพรให้พี่ป้อมประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ มีเงินล้านล้านล้านนะคะ10 ล้าน นะแล้วก็ภายในปีนี้นะคะประสบความสำเร็จธุรกิจเครือข่ายนะคะถ้าเรามา กิฟฟรีนนะคะถ้าเรามาถูกทาง เดินถูกทางถูกที่ถูกทางถูกคน แล้วทำมีครูดีอยู่แล้วนะคะครูแอนนี่เบนเนตเนี่ย ธุรกิจรุ่งแน่นอนค่ะ Kru Sunny เคยเดินนะคะธุรกิจออนไลน์ล้มลุกคลุกคลานแล้วก็ เจ็บมาเยอะค่ะก็เลยตอนนี้ก็เลยวางมือจากออนไลน์เดี๋ยว ทำใหม่ต้องหา บริษัทใหม่นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้มาโฟกัสเอาเรื่องกฎแรงดึงดูด แล้วก็ให้ความรู้ก่อนค่ะค่ะแล้วก็น้องอัญชันด้วยนะคะขออวยพรให้น้อง มีสุขภาพแข็งแรงนะคะและทั้งตัวน้องเองแล้วก็ครอบครัวค่ะเราสุขภาพดี มีความสุขนะคะ สิ่งดีๆจะเข้ามาเองค่ะนะคะแล้วก็ขออวยพรนะคะให้คนที่มาฟังย้อนหลังนะคะมีความสุขเช่นกันค่ะค่ะใครสนใจกิฟฟรีนก็ติดต่อพี่ป้อมได้นะคะกิฟฟรีน สินค้าดีค่ะสินค้า Kru Sunny เห็นแล้วนะคะมีทุกอย่างที่ รักษาสุขภาพได้นะคะเดี๋ยวรอ สักพักหนึ่งก่อนนะคะอาจจะติดต่อไปที่พี่ป้อมค่ะค่ะใครที่สนใจนะคะก็ ติดต่อพี่ป้อมได้นะคะมีเพจอะไรก็ ลงไว้ที่ เพจ Kru Sunny ได้นะคะส่วนใครที่เข้ามาฟังแล้วเขาสนใจเขาอาจจะคลิกไปที่ เพจพี่ป้อมได้นะคะฝากไว้ที่เพจ Kru Sunny ได้ค่ะนะคะขอให้ประสบความสำเร็จค่ะครูเชื่อว่าพลังของการอวยพรพลังของการคิดดีทำดีและก็พลังของการทำต่อเนื่องเนี่ย มันจะให้ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ Kru Sunny ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็จะดูรอความสำเร็จของพี่ป้อมเช่นกันนะคะเราทำงานอย่าทำด้วยความกดดันค่ะเราทำด้วยความรักเราทำด้วยความสุขและเราแบ่งปันจากใจจริง Kru Sunny เชื่อว่าธุรกิจออนไลน์ที่พี่ป้อมทำอยู่เนี่ย จะต้องมีคน ดึงดูดคนเข้ามาแน่นอนค่ะเอากฎแรงดึงดูดไปใช้นะคะในการทำธุรกิจและเราจะดึงคนมาได้ค่ะใช้เวลาค่ะอย่าไปคาดหวังนะคะแต่ทำด้วยความสุข ทำด้วยความรักในสินค้าเราใช้เองอยู่แล้วเราดูแลตัวเองอยู่แล้วเนี่ยนะคะ และเราก็บอกจากใจจริงนะให้คนที่เขามารับฟังเนี่ย กูเชื่อว่าคนเขาก็อยากมีสุขภาพดีกันทั้งนั้นแหละ นะแต่ตอนนี้เนี่ยการเสนอของเราเนี่ย คือการ ธุรกิจที่ดูแลสินค้าดูแลตัวเองมันมีหลายบริษัทมากนะพี่ป้อม เราจะต้องทำให้บอกจากความจริงใจอะและอย่างที่ครูแอนนี่สไตล์ทฤษฎีที่ครูแอนนี่บอกก็คือว่า เราต้องออกมาทุกวันเราต้องออกมาบ่อยๆนะคู่แข่งคนอื่นเราออกมาให้คนเห็นบ่อยๆเนี่ย สินค้าอื่นน่ะ เขาก็ขายเหมือนกันแต่จะมาสู้เราได้นะถ้าเราออกมาทุกวันใช่ไหมคะ ค่ะรอดูความสำเร็จของพี่ป้อมนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะขอให้ประสบความสำเร็จ111 จักรวาลมา confirm พี่ป้อมแล้วค่ะจะรออะไรคะเป็นแสงสว่างให้ผู้คนอยู่แล้วนะคะนำทีมทุกคนขึ้นสู่เวทีโลกได้เลยค่ะ Kru Sunny อิงแลนด์ confirm ให้พี่ป้อมนะคะ ส่วนน้องอัญชันนะคะขอออกจากโรงพยาบาลแล้วดีใจด้วยนะคะเพราะว่า โควิดไม่อยู่กับเรานานหรอกค่ะเราเนี่ยมา สนใจสินค้าของพี่ป้อมสิคะเผื่อเขาจะมา ช่วยดูแลสุขภาพนะคะเราอุดหนุนกันช่วยกันนะคะ ค่ะยังไงก็อวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนามั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังสดแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาฟังย้อนหลังนะคะแล้วพรุ่งนี้ Kru Sunny ก็จะมาทักทายเช่นเคยนะคะใครที่สนใจเรื่องกฎแรงดึงดูดนะคะ เลขจักรวาลพรุ่งนี้เราเจอกันค่ะวันนี้ Kru Sunny ขอสวัสดีทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ